ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ความเร็วของเขานั้นมากเกินไป ผู้เชี่ยวชาญขั้นระเบิดอย่างจะเร็วขนาดนี้ได้ไงกัน สิ่งที่เขาใช้คือความโกรธเกรี้ยวแห่งสายลมและสายฟ้า ซึ่งเป็นตำราร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดในวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่รู้ว่ามันตกอยู่ในมือของเขาได้อย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทะเลโลหิตมันเพิ่มพลังให้แก่เขา เขาแข็งแกร่งเกินไป ในขณะที่ตกอยู่ในความประหลาดใจ ผู้เชี่ยวชาญที่ชมการต่อสู้อยู่ก็กลั้นหายใจและมองดูต่อไป ทะเลโลหิตโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง โม่หยุนและพรรคพวกเห็นสายฟ้ากำลังพุ่งผ่านทะเลโลหิตด้วยความเร็วสูง ทั้งเจ็ดเผยให้เห็นสีหน้าที่ไม่น่ามองพวกเขาไม่เคยจินตนาการเลยว่าความเร็วของเจียงวู่เฉิงจะรวดเร็วเช่นนี้ เจียงวู่เฉิงควบคุมการต่อสู้อย่างสมบูรณ์เพราะความเร็วที่น่ากลัวของเขา รวมถึงความช่วยเหลือของทะเลโลหิตที่ทรงพลังอย่างชั่วร้ายอย่ากังวลไปเจ้าหนุ่มนี่แข็งแกร่งขนาดนี้เพราะทะเลโลหิตสายนี้และเคล็ดวิชาที่เขาใช้ในการยกระดับการบ่มเพาะของเขา อย่างไรก็ตามสองวิธีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน ทะเลโลหิตนี้จะต้องมีขีดจำกัดแน่นอนว่าเขาจะไม่สามารถรักษาสภาพเช่นนี้ไว้ได้อีกนาน โม่หยุนบ่นพึมพำกับเพื่อนๆอีกหกคนที่เหลือผงกหัวพวกเขายังรู้อีกด้วยว่ายิ่งเพิ่มพลังได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็จะเป็นภาระให้แก่ร่างกายมากเท่านั้นเราจะต้องทนต่อไปอีกสักพักเขาจะถึงขีดกำจัดในไม่ช้า จากนั้นเราก็จะสามารถฆ่าเขาได้ อย่างไรก็ตามการแสดงออกของเขาค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดในขณะที่พูดประโยคเหล่านี้พวกเขาทั้งเจ็ดนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญซึ่งเชี่ยวชาญในอาณาเขตการต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญขั้นระเบิดหยางและต้องรอจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะถึงขีดจำกัดการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความลำบากใจอย่างแน่นอน แต่พวกเขาไม่มีทางเลือกความแข็งแกร่งของเจียงวู่เฉิงนั้นเกินกว่าจินตนาการอย่างแท้จริง พวกเขาไม่สามารถถูกตำหนิได้ความก้าวหน้าของเจียงวู่เฉิงนั้นแข็งแกร่งเกินไป ต้องเข้าใจว่าเมื่อเจียงวู่เฉิงมีชื่อเสียงไปทั่วราชวงศ์ถังเมื่อเดือนที่แล้ว เขาแทบจะไม่มีความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญหลังจากนั้นเขาก็ถูกตามล่าโดยถังเฟิงและหนีรอดมาอย่างหวุดหวิด เวลาปัจจุบันมันเป็นเวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือนจากตอนนั้น พวกเขาจะคาดคิดว่าความแข็งแกร่งของเจียงวู่เฉิงจะก้าวหน้าขึ้นแค่ไหนในเวลานี้ โดยการประเมินของวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เจียงวู่เฉิงนั้นแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญที่เชี่ยวชาญในอาณาเขตผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญทั้งเจ็ดที่เชี่ยวชาญในอาณาเขตจะสามารถฆ่าเจียงวู่เฉิงได้อย่างง่ายดายก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางมาพวกเขายังรู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นยังแสดงความเคารพต่อเจียงวู่เฉิงมากเกินไป แต่เกิดอะไรขึ้นในท้ายที่สุดความก้าวหน้าในความแข็งแกร่งของเจียงวู่เฉิงนั้นยอดเยี่ยมมากหรือบางทีพวกเขาอาจจะประเมินผิดพลาดไปตั้งแต่ต้นนักรบทั่วไปคนหนึ่งจะไม่สามารถก้าวหน้าได้มากนักในหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่กรณีของผู้ที่บ่มเพาะเคล็ดบัญญัติสวรรค์เช่นเจียงวู่เฉิงที่สำคัญที่สุดคือเขาได้รับโชคมหาศาลในช่วงเวลาเหล่านั้นก่อนที่ข้าจะเริ่มใช้ทักษะลับผลาญวิญญาณข้าสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญอาณาเขตอย่างถังเฟิงได้อย่างง่ายดายนั่นพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้เมื่อข้าใช้ออกด้วยทักษะลับผลาญวิญญาณข้ามีความสามารถเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญอาณาเขตที่เข้าถึงการรู้แจ้งระดับสูงสุดคนทั้งเจ็ดนี้กลับคิดที่จะฆ่าข้าทันใดนั้นสายฟ้าก็ฟาดลงมาใส่ทะเลโลหิตอย่างหนักมันเผยให้เห็นร่างของเจียงวู่เฉิงริมฝีปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยในขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจสำหรับเขาแล้วคนเหล่านี้เป็นเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญทั้งเจ็ดและไม่มีใครในหมู่คนกลุ่มนี้ที่เข้าถึงการรู้แจ้งระดับสูงสุดคนเหล่านี้ไม่มีโอกาสที่จะฆ่าเขาได้มันเป็นเรื่องน่าขันเมื่อเห็นว่าคนเหล่านี้อยู่รวมกัน ดวงตาของเขาก็หรี่ลงเล็กน้อยคนทั้งเจ็ดนี่ไม่ได้โง่พวกเขารู้ว่าข้ามีความเร็วและอยู่เป็นกลุ่มเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าฆ่าพวกเขาทีละคนพวกเขากำลังรอให้พลังลมปราณของข้าหมดลงข้าไม่สามารถปล่อยให้การต่อสู้ยืดเยื้อไปมากกว่านี้ข้าต้องจบการต่อสู้นี้อย่างรวดเร็วเจียงวู่เฉิงจ้องมองไปผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดด้วยสายที่เต็มไปด้วยประกายสายฟ้าจิตสังหารที่ส่งพลังซึ่งมีอยู่ในร่างกายของเขาก็เริ่มพุ่งขึ้นอีกครั้งพลังลมปราณของข้าไม่เพียงพอสำหรับจะใช้ทักษะนั้นแต่ตอนนี้ข้าสามารถใช้พลังธรรมชาติของสรรพสิ่งเพื่อสนับสนุนการใช้เคล็ดบัญญัติสวรรค์ในตอนนี้ข้ามีพลังเพียงพอที่จะใช้ทักษะนั้นเมื่อสูดหายใจเข้าเจียงวู่เฉิงก็ค่อยๆเอื้อมมือออกไปอย่างช้าๆซึ่งพลังลมปราณอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งพวยออกมา เขาได้เปล่งเสียงคำรามดังออกมาเมื่อพลังลมปราณของเขาไปถึงขีดสุดทักษะลับอชูราสะพานแห่งความสิ้นหวังอากาศถูกสั่นสะเทือนและทะเลโลหิตทั้งหมดก็เริ่มหมุนวนอย่างบ้าคลั่งเกิดอะไรขึ้นใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดแข็งเกร็งในวินาทีต่อภายใต้สายตาของทุกคนมีสะพานสีแดงโลหิตที่สูงตระหง่านปรากฏขึ้นที่ขอบของทะเลโลหิตและขยายออกไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์สะพานสีแดงเลือดมีพลังที่น่าเหลือเชื่อทุกอย่างสั่นสะเทือนเมื่อมันปรากฏในครั้งแรกถอยเร็วโม่หยุนตะโกนคนทั้งหกในกลุ่มของเขาไม่มีใครกล้าที่จะลังเลพวกเขารีบถอยออกไปอย่างรวดเร็วสะพานนั้นได้พุ่งทะลุจุดที่พวกเขายืนและมันยาวเหยียดไปจนถึงจุดสิ้นสุดของทะเลโลหิตในที่สุดมันก็ไหลผ่านทะเลไปทั้งหมดนี่มันอะไรมู่หยินและคนอื่นๆจ้องไปยังสะพานซึ่งปรากฏขึ้นบนผิวน้ำทะเลโลหิตและสะพานไม่เพียงแต่มีสีแดงเลือดเท่านั้นแต่ยังดึงดูดสายตาของทุกคนอีกด้วยต่อจากนั้นที่ฝั่งหนึ่งของสะพานร่างที่เย็นชาก็ค่อยๆเดินอยู่บนสะพานไปยังผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดทุกครั้งที่เขาเดินออร่าของเขาก็มีพลังมากขึ้นเมื่อเขามาถึงจุดศูนย์กลางของสะพานรัศมีพลังของเขาก็มาถึงจุดสูงสุดในขณะเดียวกันร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีแดงออกมาแสงสีแดงนั้นคล้ายกับเกราะสีแดงเลือดที่หนาและปล่อยพลังอันมหึมาออกมาเจียงวู่เฉิงเงยหน้าขึ้นและจ้องไปยังผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดที่กระจัดการใจกันอยู่เสียงคำรามดังออกจากปากของเขาและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพวกเจ้าทั้งเจ็ดต้องตายเสียงคำรามของเขาสั่นสะเทือนท้องฟ้าทั่วทั้งจักรวาลสั่นสะเทือนทันทีแม้แต่ปีศาจและเทพเจ้าก็ร้องไห้เขายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนยมทูตร่องรอยของความหวาดกลัวเกิดขึ้นจากก้นบึ้งหัวใจของผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดอย่างไรก็ตามพวกเขาพยายามจะกดมันไว้โม่หยุนตกตะลึงนี่เป็นเพียงกลลวงที่ไม่มีอันตรายวันนี้เจ้าต้องตายงั้นมาเริ่มกันเถอะเสียงของเจียงวู่เฉิงค่อนข้างแหบห้าวสายฟ้าก็เริ่มพุ่งพล่านทันทีที่เขาพูดสายฟ้าที่เกิดขึ้นนั้นปรากฏอยู่ด้านข้างของชายหัวล้านซึ่งยืนอยู่ใกล้กับเจียงวู่เฉิงมากที่สุดเมื่อมันปรากฏขึ้นเงาดาบอันสูงตระหง่านก็พุ่งออกมาทันทีในเวลาเดียวกันเงาขนาดใหญ่ปรากฏตัวที่ด้านหลังของเจียงวู่เฉิงเงายักษ์ยกดาบยาวในมือของมันและสับลงมาทันทีชายหัวล้านตกใจอย่างยิ่งโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเขารีบยกเคียวในมือและพยายามที่จะต้านไว้ทันที อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทั้งสองได้ปะทะกันเสียงนั้นดังขึ้นรอยแตกเริ่มปรากฏบนเคียวสีแดงที่ชายหัวล้านถืออยู่รูม่านตาของชายหัวล้านขยายขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปได้อย่างไร โง่หยุนก็งุนงงเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเบิกตากว้าง เงาสังหารของข้า ชายหัวล้านจ้องไปยังเคียวสีแดงเลือดในมืออย่างไม่เชื่อ รอยแตกมากมายเกิดขึ้นบนเคียวของเขาวินาทีต่อมาเคียวของเขาก็แตกออกเป็นสิ่งสิ่งทุกคนต่างงงงวยในขณะที่ชายหัวล้านนั้นหนักกว่าเคียวของเขานั้นไม่ใช่อาวุธเวทมนต์ที่ดีเยี่ยมแต่อย่างใดแต่มันก็เป็นถึงอาวุธวิเศษระดับสามขั้นสูง ผู้เชี่ยวชาญหลายคนในขอบเขตนักบุญจะตาแดงกล่ำด้วยความโลภเพราะอาวุธระดับนี้ เนื่องจากความแข็งแกร่งของมันไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ตอนนี้มันพังลงได้อย่างไร เจียงวู่เฉิงทำลายเคียวสีแดงด้วยดาบของเขา เป็นไปไม่ได้ โง่หยุนผู้ซึ่งยืนอยู่ห่างไกลออกไปผดเสียงอย่างชั่วร้าย อาวุธระดับสามขั้นสูงแข็งแกร่งอย่างมาก ไม่ว่าอะไรจะแข็งแกร่งเช่นไรมันก็ไม่น่าจะสามารถทำลายอาวุธนี้ได้ เว้นก็แต่ว่าดาบของเขา ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ดาบสังหารที่อยู่ในมือของเจียงวู่เฉิง อาวุธวิเศษระดับหนึ่ง มีเพียงอาวุธวิเศษระดับตำนานเท่านั้นที่สามารถทำลายอาวุธระดับสามได้ ดาบในมือของเขาเป็นอาวุธวิเศษระดับหนึ่งลานทั้งหมดเริ่มตกอยู่ในความโกลาหล อาวุธวิเศษระดับหนึ่ง ไม่มีแม้แต่คนเดียวในประวัติศาสตร์อันยาวนานของทวีปหนานหยางที่เคยใช้อาวุธวิเศษระดับหนึ่ง แต่มันกลับปรากฏขึ้นในปัจจุบันเจียงวู่เฉิงไม่ได้สนใจต่อความประหลาดใจของฝูงชน หลังจากทำลายเคียวของชายหัวล้าน พลังของเขาก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อยและเขาก็ยังโจมตีชายหัวล้านต่อไป คนแรกดาบสะบั้นชีพฆ่าเขาตัดผ่านร่างของเขาอย่างง่ายดายและก่อให้เกิดรอยเลือดสีแดง ชายหัวล้านผู้ซึ่งเชี่ยวชาญในอาณาเขตและบรรลุการรู้แจ้งระดับที่สองเป็นคนแรกที่ตายลง แต่ร่างของเจียงวู่เฉิงไม่ได้หยุดพักหลังจากฆ่าชายหัวล้านเขาก็กลายเป็นสายฟ้าอีกครั้งและปรากฏตัวต่อหน้าสตรีชุดดำทันที ดาบสะบั้นชีพในมือของเขาพุ่งออกมาอย่างไร้ความปราณีอีกครั้ง นี่ไม่ดีแล้ว สตรีชุดคนนี้หันหลังด้วยความหวาดกลัวและกวัดแกว่งดาบอันอ่อนนุ่มของนางเพื่อต้านการโจมตี ฉากที่คล้ายกันเกิดขึ้นอีกครั้ง ดาบสะบั้นชีพแยกดาบเล่มนั้นออกเป็นสองส่วนก่อนที่มันจะผ่าร่างสตรีผู้นั้น คนที่สอง เจียงวู่เฉิงทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง ร่างของเขาก็เปลี่ยนเป็นสายฟ้าและปรากฏตัวต่อหน้าชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีน้ำเงิน คนที่สาม ชายผู้นั้นถูกแยกร่างออกเป็นชิ้นๆทันทีที่แสงดาบส่องผ่าน วิ่งหนีเร็ว คนที่เหลืออีกสี่คนของวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ต่างก็หวาดกลัวอย่างแน่นอน พวกเขาหมดความกล้าที่จะต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของทะเลโลหิตที่เต็มไปด้วยพลังยับยั้งได้มาถึงพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง มันได้จำกัดความเร็วในการเคลื่อนที่ของพวกเขาไว้ เป็นผลให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้ช้าเหมือนหอยทากและไม่สามารถหลบหนีได้คนที่สี่ เจียงวู่เฉิงปรากฏตัวต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญคนที่สี่และต่อจากนั้น คนที่ห้า คนที่หก ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญทั้งเจ็ดมีหกคนที่ถูกฆ่าโดยเจียงวู่เฉิงในพริบตาทุกคนถูกฆ่าตายในกระบวนท่าเดียวและไม่สามารถตอบโต้ได้ ในที่สุดเจียงวู่เฉิงก็ปรากฏตัวขึ้นข้างโม่หยุน ถึงคราวเจ้าแล้ว เจียงวู่เฉิงพูดด้วยเสียงที่เย็นชาโม่หยุนยืนอยู่ที่ใจกลางของทะเลโลหิตและจ้องมองไปยังเจียงวู่เฉิงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันไม่ใช่แค่เขาผู้เชี่ยวชาญที่มองดูได้อยู่ในความเงียบสงบมานานแล้ว เพราะพวกเขาตกอยู่ในอาการตกตะลึง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นชั่วพริบตาภายในเวลาไม่นานผู้เชี่ยวชาญหกจากเจ็ดคนของวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกสังหาร มันรวดเร็วและง่ายดายเกินไปผู้เชี่ยวชาญที่มีเกียรติเหล่านี้ ซึ่งแต่ละคนเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาเขต มันดูเหมือนพวกเขาเป็นเด็กทารกเมื่ออยู่ต่อหน้าเจียงวู่เฉิงความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจียงวู่เฉิงทำให้ทุกคนสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ความจริงที่พวกเขาไม่รู้ก็คือทักษะลับอชูราเป็นทักษะที่ทรงพลังมาก อาณาเขตขั้นแรกนั้นมีชื่อว่าเส้นทางสู่ยมโลกมันเป็นอาณาจักรที่ระงับความแข็งแกร่งของคนที่ตกอยู่ภายในโดยเฉพาะตรงกันข้ามอาณาเขตขั้นที่สองสะพานแห่งความสิ้นหวังนั้นแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง มันถูกใช้เพื่อยกระดับพลังไปสู่ระดับที่น่ารังเกียจหลังจากสะพานยืดออกมาการโจมตีของเจียงวู่เฉิงก็จะแข็งแกร่งขึ้นอีก นอกจากนี้ยังใช้ออกด้วยอาวุธวิเศษระดับหนึ่ง ดาบสะบั้นชีพซึ่งปลดปล่อยพลังออกมาอย่างสมบูรณ์นี่คือเหตุผลที่เจียงวู่เฉิงมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญนอกจากนี้ความแข็งแกร่งของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นถูกยับยั้งไว้อย่างมากภายใต้ทะเลโลหิตและทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วของพวกเขาได้พวกเขาถูกบังคับให้กระจายตัวเพราะสะพานแห่งความสิ้นหวังที่พุ่งพรวดเข้ามา สิ่งนี้ทำให้เจียงวู่เฉิงมีโอกาสที่จะสังหารพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ภายในไม่ช้าพวกเขาทั้งหกก็ตายลง ในปัจจุบัน โม่หยุนเป็นเพียงคนเดียวของวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือรอดแสงดาบนั้นไร้ความปราณีเช่นเคยโม่หยุนเริ่มสั่นเทาและระเบิดพลังออกมาจากร่างเขารู้ว่าเขาไม่มีโอกาสรอดชีวิตจากการถูกแทงด้วยดาบนี้ในตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดทันทีหลังจากเสียงคำรามโม่หยุนก็ตบตัวเองอย่างแรงที่ระหว่างคิ้วของเขาทันใดนั้นเลือดก็ไหลออกมาจากปากของเขาเขาโบกมือและรองเลือดจากปากเขาถือมันไว้ในมือก่อนที่จะตบฝ่ามือออกไปยังเจียงวู่เฉิงในขณะเดียวกันเสียงของเขาก็ดังก้องกังวานพรสวรรค์ของเจ้าหนุ่มนี่มีมากเกินไป วังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จะต้องประสบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่หากเขาไม่ถูกฆ่า ฆ่าเขา ข้าต้องฆ่าเขา เสียงของโม่หยุนเปลี่ยนเป็นวิกลจริตหลังจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงกระแทกดังขึ้นและร่างกายของเขาก็แตกออกก่อนที่ดาบสะบั้นชีพจะสัมผัสร่างของโม่หยุนร่างของเขาก็แตกและกลายเป็นหมอกโลหิตจำนวนมากที่พุ่งเข้าหาเจียงวู่เฉิงละอองโลหิตอยู่ใกล้เกินไปและเห็นได้ชัดว่ากำลังเข้ามาในตัวของเขาเจียงวู่เฉิงหลบร่างของเขาไปอีกด้านหนึ่งแต่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์ละอองโลหิตบางส่วนเปรอะเปื้อนที่แขนของเขาน่าแปลกที่หุบเขาเยือกแข็งทั้งหมดเงียบลงเมื่อร่างกายของโม่หยุนแตกออกและกลายเป็นหมอกโลหิตมันเงียบสนิทอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนผู้เชี่ยวชาญนับพันที่ปรากฏตัวพร้อมกันนั้นเผยให้เห็นการแสดงออกที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาอย่างมากในขณะที่สายตาของพวกเขาจับจ้องไปยังเจียงวู่เฉิง วังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏตัวขึ้นในวันนี้และต้องการที่จะฆ่าเจียงวู่เฉิงพวกเขาประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญทั้งเจ็ดแต่ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดถูกฆ่าตายในไม่ช้าพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักบุญเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาเขตอีกด้วยพวกเขาทุกคนอยู่ในระดับบนสุดของทวีปหนานหยางกระนั้นพวกเขาก็ยังถูกสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญระเบิดหยาง นี่มันไม่จริง ข้าฝันอยู่งั้นหรือ ทุกคนตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ด้วยดาบในมือเจียงวู่เฉิงยืนอยู่บนอากาศอย่างสง่าผ่าเผย เขาเหยียดแขนออกมาแขนข้างนี้เพิ่งถูกสาดมาด้วยละอองโลหิตโม่หยุนและมีจุดสีแดงเลือดปะทุขึ้นมา จุดเหล่านี้ดูแปลกประหลาดอย่างยิ่งและมีพลังที่แปลกประหลาด จุดเหล่านี้ สีหน้าของเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย นั่นคือตราประทับวิญญาณเลือดเสียงของเฒ่าขี้เมาดังขึ้นมาทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ